มันขึ้นเอียงๆไหม รอบนี้ไหม นี่จ้ะ สะออนบ่เห็ดดอกเนี่ยจ้ะ พี่น้องเอ้ย เห็ด อากาศเย็นๆ เห็ดก็เกิดอยู่เด้จ้ะ นึกเฮากะว่าสิบ่ได้แล้ว ได้ดอกงามอยู่จ้ะ ดอกงามอยู่ เอ้า นึกว่าสิเบิดก็ยังมีอยู่จ้ะ มีให้เก็บอยู่เนาะ โอ้ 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 หนามทิ่มมือเลยจ้ะ หนามอันนี้เจ็บ เจ็บที่ใบเนี่ย ใบต้นสนนี่ ทิ่มมือเจ็บ เจ็บเลยจ้ะ เห็ดเฮาก็สิหมดแล้วจ้ะ เอา เฮาก็ลุ้นไปว่า ถ้ารอบนี้มีเห็ดก็อาจสิมาส่องเบิ่งอีกอยู่จ้ะ แต่ว่าถ้าบ่มีหลายก็ถือว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะ รอบสุดท้ายของปีนี้คิดว่า ผึ้งเลือดก็ยังมี ยังมีอยู่จ้ะ สวัสดีค่ะ วันนี้โยฮันเนสจะไป Kids House.
Ja.
Hva er Kids House?
Det er mange skal leke sammen.
เขาจะไปประชุมหรือว่าไปมีตติ้งไปเล่นกันนะคะ ตั้ง ป.5 ถึง ป.7 นะคะ มาตอนนี้มาพบปะสังสรรค์กันที่อำเภอนะคะ โรงเรียนที่อำเภอ นี่โยฮันเนสก็มาด้วย ก็จะมีการขายของ เครื่องดื่ม แล้วก็มีของเล่นให้เด็กนะคะ เด็กเอาเตรียมเงินไป แล้วก็ไปพาเพื่อนไปเล่นกันนะคะ ตอนนี้โยฮันเนสก็รอเพื่อน เพื่อนกำลังจะตามมาค่ะ ไงก็ เดี๋ยวส่วนแม่ก็จะเข้าป่าเก็บเห็ดนะคะ แม่ไปคนเดียว วันนี้ลูกชายไปเล่นนะคะ เป็นสำหรับเขาก็วัยเด็กก็ให้ไปเล่นด้วยนะคะ เข้าป่าอย่างเดียวก็ไม่ได้ค่ะ ยังไงก็ Kose deg masse.
Ja.
Ja, kose deg masse. Mamma henter deg nå når det er ferdig, så. มาอีกแล้วจ้ะ หนาวหนาว อากาศประมาณ 10 องศาจ้ะ ข้างนอกลม ลม บัดนี้แฮงลม มันแฮงลม มันแฮงกันหนาวเนาะ เฮาก็พาเข้าป่ามาเบิ่ง มาเบิ่งเห็ดอีกทีนึงค่ะว่ามีเห็ดบ่ เพราะช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นลงแล้วก็ฝนตกเนาะจ้ะเนาะ ลุ้นว่าสิมีเห็ดบ่จ้ะ อาจจะเป็นเห็ดรอบสุดท้ายก็ได้ของปีนี้จ้ะ เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะว่าอากาศมันสิเป็นจั่งใด ตามไปเลยจ้า อุ้ย เจอหนึ่งดอกแล้วจ้า เจอหนึ่งดอกแล้ว เห็ดหนึ่งดอก อากาศเย็นๆ เห็ดก็เกิดอยู่เด้จ้ะ นึกเฮากะว่าสิบ่ได้แล้ว ได้ดอกงามอยู่จ้ะ ดอกงามอยู่ ได้อยู่จ้ะ เห็ดมันขึ้นเอียงๆไหม รอบนี้ไหม นี่จ้ะ สะออนบ่เห็ดดอกเนี่ยจ้ะ ปิดหลุมนะจ้ะ ปิดหลุม ปิดหลุม อากาศเย็นละ เบิ่งอีกจ้ะ ลมๆ หนาวๆ เด้อพี่น้องเอ้ย หนาว ได้บ่ดอก เน่าแล้วจ้ะดอกนี่ อีกดอกหนึ่งเลยก่อน โอ้ย สอนดอกนี่แท้ จ้ะ แต่ว่าขามันอาจบ่ค่อยดีปานใดเนาะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ มันขึ้นเอียงๆ ไหม มื้อนี้ไหม เห็ดขึ้นเอียงๆ แล้วจ้ะ จุดแรกแล้วจ้ะ จุดแรก โอ้ย เห็ดขาเน่าจ้ะ ได้อยู่ดอกหนึ่ง ดอกนี้เด้ ดอกงามๆ ขาเน่าอีกแล้วจ้ะ ฝนตก ฝนตกคักคัก สองสามมื้อมานี่จ้ะ เฮาก็มาลุ้นกันว่าเห็ดมีบ่ ก็พอได้อยู่จ้ะ อากาศมันเริ่มเย็นแล้วแหม เริ่มเข้าฤดูใบไม้ผลิ เอ้ย เริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วจ้ะ แล้วก็ฝนตกตลอด ป่าก็เริ่มสิเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองแล้วจ้ะ มันก็มีใบไม้หล่นแหน่เนาะ ใบไม้มันก็สิหล่นแหน่ แล้วก็ป่าก็เริ่ม ใบไม้เป็นสีเหลืองแล้วก็หล่น จักหน่อยก็บ่มีใบไม้แล้วจ้ะในป่า หน่อยก็สิ หิมะก็สิมา เห็ดเฮาก็สิหมดแล้วจ้ะ เอา เฮาก็ลุ้นไปว่า ถ้ารอบนี้มีเห็ดก็อาจสิมาส่องเบิ่งอีกอยู่จ้ะ แต่ว่าถ้าบ่มีหลายก็ถือว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะ รอบสุดท้ายของปีนี้คิดว่า เพราะเฮาก็เก็บมาได้ประมาณเกือบ 2 เดือนแล้วจ้ะ ไปต่อจ้ะ ไปต่อ ไปลุ้นกัน เสียงลมคักคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มื้อนี้ลมคักติ แต่มื้ออื่นแฮงสิ มื้ออื่นก็สิฝนตก ลมคัก ลม เสียง มีพายุ มีฟ้าผ่าฟ้าฮ้องแล้วจ้ะ มีพายุเข้า เฮาก็เลยมีเวลามื้อนี้เลิกงานก็เลยมาส่องเบิ่งเนาะจ้ะว่ามีเห็ดบ่ ลงข้างล่างจ้ะ บ่มี เห็ดบ่มี เห็ดก็สิวายแล้ว เบิ่งทรงปี เห็ดวายแล้วจ้ะ คิดว่าเห็ดมันสิเบิดแล้ว เพราะว่าอากาศมันเย็นแฮงจ้ะ ถ้าบ่เกิดมันบ่กลับมาฮ้อนคักๆ อีกรอบนึงนี่สิ เห็ดก็สิเบิดรอบนี้แหละจ้ะ คิดว่า มีอยู่ ปีรอบนี้ เห็ดมันขึ้นนอนๆ เอียงๆ นะคะ มึงเด้อ เห็ดเอียง หลุมมันก็ใหญ่อยู่รอบนี้ เอ้า เห็ดผึ้งเลือดก็ยังมีหลงเหลืออยู่บ่จ้ะ เห็ดผึ้งเลือดก็มีเหลืออยู่ดิ ดอกหนึ่งงามๆ อยู่ เห็ดมาอยู่จ้ะ เห็ดมาอยู่ มึงเด้อ พี่ดอกหนึ่งเห็นบ่ โอ้ย ผึ้งเลือดก็ยังมี ยังมีอยู่จ้ะ อันนี้ดอกนี้มันแห้งโดนกัดไปแล้ว ได้สองดอกจ้ะมึงนี่ นี่เมื่อกี้ได้สามดอกนะจ๊ะ สามสี่ดอก ดอกมันติดกันอยู่ อากาศเย็นๆก็ยังมีให้เก็บอยู่เนาะ เห็ดผึ้งเลือดเนาะ มึง ดอกน้อยๆจ้ะ ดอกใหญ่ แกง แกงแซ่บๆเด้เห็ดนี่ กรุบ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 เด้อจ้ะ แต่ว่าเฮาต้องต้มก่อน เฮาเอาไปแล้วเอาไปล้าง แล้วก็ต้มน้ำถิ่ม ต้ม 10 นาทีแล้วจ้ะ 10 15 นาทีแล้วแต่เนาะ แล้วก็เอาน้ำมันถิ่มเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เอาไปต้ม เอาไปแกง ต้มน้ำถิ่ม ต้มน้ำประมาณ 10 นาที 20 นาที แล้วก็เอาไปแกงจ้ะ แซ่บๆนี่ กรุบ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 เลยล่ะ หมุนป่าเข้ามาจ้ะ ได้บ่เห็ดดอกนี่ โอ้ย เบิ่ง ทากมากินฮู้ซูโวซิเวอยู่ แต่ว่าแข็งอยู่จ้ะ เอาอยู่เนาะ ดอกนี่ใหญ่ขึ้นมาตะปุ ทากกินไปแล้วครึ่งหนึ่งจ้ะ เบิ่งเด้อ ทากกินไปแล้วครึ่งหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง มีอีกบ่ มีอยู่จ้ะ นี่หนึ่งดอก ดอกนี้ได้ปะ ได้อยู่จ้ะ ดอกเมื่อกี้มันดู บ่เน่า โอ้ย มันบ่นั่นดิ แต่มันนุ่มจ้ะ มันถืกน้ำฝนเนาะ น้ำลง น้ำฝนลงอย่างคักไหม ดูก่อน โอ้ย เน่า ขาเน่าจ้ะ คิดว่าเห็ดสิวายแล้วจ้ะ ตัดดอกนี่งามๆ แต่ว่าขามันโดนกิน ทากมากินเด้อจ้ะเด้อ นี่เห็นบ่ ปล่อยไว้งามๆ ทากมากิน ฮู้ซูโวซิเวอยู่ แต่ก็ได้อยู่จ้ะ เฮ้ย ฮู้ ได้อยู่จ้ะดอกนี่ ลมแฮงคักคักพี่น้องเอ้ย ข้างนอกลมแฮงวือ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 อยู่ ไคอยู่ฝนบ่ตกเนาะ นี่เฮามาเบิ่งอันเก็บตกเห็ดจ้ะ คิดว่าเกณฑ์เป็นรอบเก็บตกแล้วจ้ะ ถ้าหลังจากนี้ไปบ่มีแดด ฮ้อนๆ อ้าวๆ ก็คือเห็ดเบิดเด้อจ้ะเด้อ สะออนเนาะ เอา นึกว่าสิเบิดก็ยังมีอยู่จ้ะ มีให้เก็บอยู่เนาะ มา ไปเบิ่งต่อจ้ะ มีบ่ มีอีกบ่ เห็ด ก็สิเป็นเห็ดรอบสุดท้าย โอ้ย ดอกนี่ ดอกนี่อยู่ในพงหญ้า เน่าแล้วจ้ะ พงหญ้าเน่าแล้ว เป็นเชื้อต่อไปเนาะ ดอกนี้เด้อจ้า ดอกนี้เด้อ ได้บ่ ได้อยู่เด้อ ดอกนี้ก็ได้ โอ้ย ฮอยเขากินจนหมดแล้ว บ่เอาละจ้ะ ปล่อยซะเนาะ ปล่อยซะ เห็ดแคนตาแลนบ่ เห็ดแคนตาแลนส่งท้ายจ้ะ ได้หนึ่งดอกใหญ่ๆเลย หนึ่งดอก สองดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก แคนตาแลน เห็ดแคนตาแลนส่งท้ายเด้อจ้ะ มึงดู โอ้ แนวน้ำเกี่ยวขาบ่ มึงดู มึงดู ใต้ต้นสนจ้ะ อาจสิถ่ายยากแหน่เด้อจ้ะเนาะ เพราะว่ามันเกิดอยู่ใต้แหม ดู เกิดให้เฮาอยู่ เกิดให้มาให้เก็บอยู่จ้ะ แคนตาแลนส่งท้ายเด้อจ้ะเด้อ สิเอาได้บ่อันอื่น เหยียบกิ่งมันได้ มันก็สิเอาได้จั่งใดเนาะ กิ่งไม้ เกิดใต้กิ่งไม้จ้ะ อยู่ใต้นี่แฮ่งดอกใหญ่ๆเด้อ โอ้ย หมานอยู่ตัวนี้ โอ้ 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 หนามทิ่มมือเด้อจ้ะ หนามอันนี้เจ็บ เจ็บดิใบนี่ ใบต้นสนนี่ ทิ่มมือเจ็บ เจ็บเด้อจ้ะ แต่ว่าเฮาก็หมุนเอาเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย มันเลยค่ะ ได้เห็ดผึ้งหวานเลยจ้ะ หนึ่งดอก ดอกนี่ หนึ่งดอกจ้ะ มึงเข้าไปเบิ่งใน เห็ดมันปู เห็ดมันปูอยู่ในพี้จ้ะ เห็นปะ ขึ้นอยู่ใต้ แห้งก็มี นี่จ้ะ อันนี้แห้งบ่ เห็ดมันปูแห้งแล้วจ้ะนะ นี่แห้งแล้ว ไปหาหมู่มันจ้ะ นี่จ้ะ ได้เห็ดมันปู อันนี้จะเป็นหลงเหลือจากที่เฮาเก็บเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันดอกใหญ่แล้วจ้ะ เกิดอยู่ในพุ่มไม้พุ้น ก็เลยบ่เห็นมันเนาะ ปล่อยจนว่ามันใหญ่เนาะ นี่จ้ะ มุ่น ไปเอาอยู่ใต้ต้นไม้จ้ะ มันก็เลยมุ่น เพราะว่าเฮามือหนึ่งจับกล้องเนาะ มือหนึ่งก็จับเห็ด ทั้งขาทั้งตีน ดันกิ่งไม้ออกเก็บเห็ด มันก็เลยได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ เพราะมาผู้เดียวเนาะ อวบ ผึ้งหวาน มื้อนี้ลูกชายไปพบปะสังสรรค์กับเด็กวัยรุ่นเนาะจ้ะ ป.5 ถึง ป.7 เนาะจ้ะเนาะ ทางอำเภอเลยเขาจัดงานกัน เขาจัดงานแบบว่าให้เด็กน้อยมาเจอกัน มาเล่นกัน มาพบปะสังสรรค์กันเนาะจ้ะเนาะ เพื่อให้โอกาสกับวัยรุ่นได้มาสังสรรค์ นี่โยฮันเนสเอาเงินไป 120 พอไปซื้อเครื่องดื่ม ไปซื้อน้ำอัดลม ไปซื้อขนมกิน แล้วก็เพิ่นก็มีเล่น มีเป็นกิจกรรม มีจุดนั่นจุดนี่ มีขายของให้เด็กน้อยจ้ะ นี่แหละ แม่ก็เข้าป่า ลูกชายก็ไปเล่นนำหมู่จ้า หนึ่งดอกจ้า หนึ่งดอก เริ่มมืดแล้วเด้อจ้า เข้าป่า ถ้าเข้ามาในป่ามันก็เริ่มมืดแล้ว มันก็ ตอนนี้ก็มันสิทุ่มกว่าแล้วบ่ ปล่อยให้ลูกชายเล่นกับหมู่ไป ถึง 3 ทุ่มเด้อจ้ะ แม่ก็สิไปฮับ นี่ดอกหนึ่ง เอาขึ้นมา นึกว่าบ่มีเด้อจ้ะ เบิ่ง ไต่อยู่ เอา หนึ่งดอก นี่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง สองดอก อู้ ดอกหนึ่ง อู้ ดอกหนึ่งขาวๆ อยู่พุ้นจ้ะ เริ่มมืดละ เริ่มมืดละ สามดอกจ้ะ เมื่อกี้ลมคักๆ วันนี้ฝนเริ่มตกละ เดี๋ยวเฮาก็พอดี เฮากำลังออกจากป่าพอดีจ้ะ ตัดขาอันชุดสุดท้ายแล้วก็ออกจากป่าแล้วจ้ะ นี่ก็ไปถ่าลูกชายเนาะ ถ่าลูกชายเลิกกิจกรรมกับหมู่แล้วก็กลับบ้านกันจ้ะ โอ้ย ฝนตกอย่างแฮง ฝนไล่จ้ะ ฝนไล่ ตัดขาเห็ดก่อนจ้ะ ฝนไล่แล้ว ฝนไล่ แต่ก็ไคแน่ว่าเฮาออก เฮาไปจนสุดป่าแล้วจ้ะ ฝนไล่ วันนี้เฮาก็รีบกลับบ้านแล้วจ้ะ รีบออกไปนั่งในรถเนาะ นั่งรถถ่าลูกชายเด้ อีก อีก ลูกชายว่าเลิก 3 ทุ่มว่าซั่น แม่สิถ่าอยู่ตรงไหน โอ้ย เน่าหมดจ้ะ มึงดู ดอกงามๆเมื่อกี้ ถืกฝนเน่าเบิด ป๊าด ฝนมาแล้วจ้ะ ฝนไล่แล้ว เก็บเห็ดถืกฝนไล่จ้ะ โอ้ย ชีวิตเนาะเฮา ออกมาตอนที่ฝนบ่ตก บัดนี้กลับบ้านฝนตกแล้วจ้ะ ลมอย่างคักเลย ไป ฟ้าวกลับจ้ะ ได้อยู่จ้ะ ได้พอได้แกงอยู่จ้ะ มื้อนี้ก็ได้เบิ่ง ได้อีกแล้ว เห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปู เห็ดมันปูน่าสิเป็นรอบสุดท้ายแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งหวานก็บ่แน่อาจสิเป็นรอบสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็มาลุ้นกันต่อ ถ้าเกิดว่ามีเห็ดก็คืออาจสิมีคลิปต่อไปเนาะค่ะ ถ้าบ่มีเห็ดก็คือคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายจ้ะ จั่งใดก็ Thai Udon ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆสำหรับคนผู้ที่ตามมาตลอดเด้อค่ะเด้อ คลิปเก็บเห็ดเฮา มึงเด็กน้อย เด็กๆน้อยๆเขาเข้ามาย่างนำป่านะจ้ะเนาะ พุ้น โอ้ อยู่ไกลๆพุ้น เสียงเด็กน้อยมาเล่น วันนี้เฮาก็คิดว่าขอปิดคลิปแค่นี้นะจ้ะเด้อ สำหรับปีนี้นะสิเป็นคลิปสุดท้ายของคลิปเก็บเห็ดจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเด้อ เจอกันใหม่ปีหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สนุกไหมครับ
ครับ
Er det gøy? สนุกไหมครับ
Ja.
Ja. สนุกมากเลย ดู อันนี้วัยรุ่นนะคะ กลุ่มวัยรุ่นมาพบปะสังสรรค์กันนะคะ วันนี้ดู
Skal du ha?
วันนี้ 2 ทุ่มครึ่งละ แม่มาส่งตั้งแต่ 6 โมงนะคะ นี่ก็นั่งรอรับอยู่หลังจากออกป่าเห็ดนะคะ นี่เลย 2 ทุ่มครึ่งแล้วกลับบ้านละ เด็กๆ ป.5 ถึง ป.7 นะคะ นี่มารวมตัวกันที่อำเภอ ก็ใครอยากมาก็มานะคะ ตรงนี้เป็นงานสำหรับเด็กๆเลย มีตติ้งกันนะคะ อันนี้ก็โยเนส บ๊ายบายกันครับ บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วครับ กูแยม มีขนมมาฝากแม่ด้วย ชิปส์ ใช้หมด ใช้เงินหมดหรือเปล่า Bruker alt penger? Har bruker alt penger? 120?
Ja.
Bruker alt?
Jeg kan ha i lomma. Jeg merker det etterpå.
Ja, greit.